สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ มาดูทีมงานทนายต้อยครับ วันนี้ เทดินอยู่ แปลงใหญ่ที่เดิมครับที่มาขุดโคกหนองนา ปากทางบ้านซาด ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ หลังจากที่หยุดไป หลายวันนะครับสำหรับแปลงนี้ ดินยังไม่เต็ม ก่อนหน้านี้ก็ขุดดิน ข้างในเนี่ยครับ ขุดสระขุดคลองเอาดินมาถม ดินไม่เต็ม คราวนี้ก็ไปวิ่งมาจากข้างนอกครับ โอ้ก่อนหน้านั้นนี่ติดลมดุเดือดเลย มารอบนี้ เกือบจะเต็มแล้วล่ะครับ เทกันง่ายๆครับรอบนี้ครับ สะดวกสบาย โอ้กำนันเซ็งนี่บังฝุ่นขาดข้างหนึ่งแล้ว อีสุเดก้าสีเขียว นี่ครับทนายต้อยดันดินเองเลยครับวันนี้ แม่ทัพใหญ่ของทีมงานทนายต้อยนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนครับ หกล้อนั่นก็วิ่งไกลหน่อยครับวันนี้ ใช้เวลาครับ กว่าจะมาแต่ละเที่ยวทิ้งจังหวะห่างครับ มาแล้วครับลงมาดูก่อนครับ ฮีโน่เมกา ถอยยาวเข้าไป ฟูโซ่ครับตามมาติดติด โอ้ โอ้ ลื่นครับลื่น มีลื่นมีลื่น โอ้ดินหนืดๆครับ ดินหนืดๆ พยายามจะดิ้นออกมา เหม็นคาดไหมเลย ดินมันหนืดครับ แล้วก็ใส่ดินเยอะด้วยหนักด้วยเนาะ โอ้ เหยียบครับเหยียบ โอ้นี่ครับ เป็นดินทรายเปียก หนืด แล้วบางจังหวะเด้าด้วย ก็เลยทำให้รถนี่เสียจังหวะครับ อ้าวอ้าว อ้าว เสียเกม โอ้โห
เกอร์พี่บอลที่เกอร์
มีครับ
มากินกันไหม
จะไปดึงรถไผเกาะ
รถ เออของเออปิยพรนะครับมาเรียนมันเพิ่นนะ
บอน เอาเอาโซ่ขึ้นไปสิไปดึงรถนี่หยัง
ดึงรถของเบียร์ไหม
ติดอยู่ในบ้านนี่บ่เจ้าสิไปดึงบ่
ครับ พอแล้วทีนี้อีกขั้นหนึ่งดึงอยู่ครับ
อ๋อ เสียเกมทำอะไรเอ่ย <laughs> อย่านะอย่านะ โอ้ขึ้นได้แล้วไปแล้วครับ โอ้แรงมาก อ้าว ทีมงานบอกว่าเสียเบียร์ติดลมอยู่ในหมู่บ้านเดี๋ยวตามไป ตามไปดูครับ นี่ครับหนองซาดครับ หนองน้ำขนาดใหญ่ ฝากนู้นก็จะเป็นบ้านเมืองไผ่ครับ ชุมชนบ้านซาดก็จะอยู่นี่นะครับบ้านสะแก้วบ้านซาด บ้านไซงามบ้านโนนกลาง บ้านเมืองบัวนะครับ โอ้นี่ครับเจอแล้วครับ เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห <laughs> เอาอีกแล้วเบียร์น้อย เป็นไรเสียเบียร์
แอบวิ่งงานหมู
แอบมารับจ็อบ
โอ้ตายตายตายทิ้งทอง
นี่ครับ <laughs>
เอาตัวหลังมันนี่วะ
เอาหลัง
เอาหนาดึงก็ได้ตัวรถเป่า
ลองเอาหนาดึงเอาหนามาดึงมึงมันขึ้นอยู่มันมันมาติดเนี่ยนะมันนั่นมือดื้อ
มันบ่มีดินหรอ มันมืนจะซื้อ
เอาหนาถอยหนาเดินหนา
มันเป็นร่องน้ำบ่เสียเบียร์
มันดินมันนั่นอันนั้นไม่วิธีดินมันนั่นมันเป็นดินนั่นมึนๆไง
ถอยลงไปอยู่เลยบ่ นี่แหละครับ เขามีทีเด็ดที่ขาให้ดูตลอดเลยเสียเบียร์
แอบวิ่งงานหมู
<laughs> แอบมารับจ็อบอยู่คนเดียว ไหนทำท่าดึงคนเดียวหน่อยนี้ทำท่าดึงถ่ายรูปหน่อยนี้
ดึงมาแม่
<laughs> ล้อหลังข้างซ้ายครับ ล้อหลังข้างซ้าย ไม่ได้ติดหรอกครับแต่ว่าลื่น ไหนเขาจะเทตรงไหนเสียเบียร์
เขาว่าจะเอาไปข้างในแต่ว่าเข้าไม่ได้เอาตรงนี้สามรถ เพราะว่าจะเอาห้ารถเข้าไปตีข้างในนู่นมันเข้าไม่ได้เอานี่แหละสามรถ
อ๋อ ก็เลยเทตรงนี้เลย นำเสิร์ฟไม่ถึงที่เลยครับงานนี้ครับ เอาแล้วครับเตรียมตัว เอาหน้าดึงครับ หลบไกลๆก่อน หลบสลิงก่อน อยู่ตรงทางโค้งซะด้วยครับ โอ้ สะบัดเลยครับ โยกไม้เอาโยกไม้ สิขึ้นแล้วสิขึ้นแล้ว
ไปไหน มันมัน
มันจะขึ้นแล้วนิดเดียว
เดี๋ยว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 
นิดเดียวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาจะโยกไปอีกแล้วหน่อยเนี่ย โลกมันปัด
นี่ถ้าได้รถหนักมาดึงนี่ก็ เหมาะเจาะแล้วครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเทดินแล้วก็เอาสลิงติดรถมาด้วย แล้วเสี่ยเบียร์นี่มาเทอยู่ คนละเส้นทางเลยครับกับทีมงานวิ่งงาน พูดง่ายๆมารับจ็อบ มารับจ็อบแล้วก็มาติดอยู่คนเดียวเนี่ยครับ วุ่นวายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เอาขางนี่บ่ เอาขางนี่แม่นบ่ เอา ไป โอ้มันจะตกอีกด้วยนี่ นี่แอบมากไปเดี๋ยวจะตกฝั่งโน้นครับ เบียดขวามากไป เอาหรือยัง เอาหรือยังเอ่ย พอพอพอ เอาใส่รถใครเนี่ย
เดี๋ยวนี่ ไปออกมาไหนได้
เอา
ลงทาง
เอาไปไหน
นี่ลากลากจนตกถนนเลยครับ <laughs> มาอีกไหมเนี่ย
โอ้
มาอีกไหม อีกสองเที่ยวใช่ไหม ไปแล้วครับ เหลืออีกสองเที่ยว โอ้โหเสียเบียร์ เสียเบียร์บอกว่าเจ้าของนะครับ อยากจะได้เข้าไปเทข้างในนู่นครับ ทีแรกว่าจะเอาห้าเที่ยวแต่ว่า เข้าไปไม่ถึงครับ ตรงนี้รู้สึกจะเป็นแอ่งด้วย เป็นจุดที่น้ำขังน้ำไหลผ่านพอดีครับ ลงจากถนนไปก็ เรียบร้อยเลยครับ ดีว่าไม่ล่อองค์น้ำเขาด้วย ไม่งั้นงานเข้าเลยเสียเบียร์ เหลืออีกสองเที่ยว รอชมแล้วกันครับ ลาไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีครับ